สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
เม้นเมาส์ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะว่าวันนี้จะดูผิดแปลกคู่ไปนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้พี่เพนมาประจำประจำการแทนพี่ฝนนะคุณผู้ชม
ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ฝนก็จัดแทนพี่ สลับไปสลับมาอย่าเพิ่งงงกัน
ถูกต้องอย่าเพิ่งงงวันและเวลานะคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ
ใช่แล
เอ้
วพรุ่งนี้เป็นวันพุธเงี้ย
อ อ่ะพี่เพนวันนี้เป็นวันดีที่สุดในโลกเลยนะ
อุ้ยตายแล้วว่าพี่ตื่นเต้นมากตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อตอนช่วงบ่ายๆ
ถูกต้องเพราะว่าวันนี้ฮีโร่นะฮีโร่ของชาวไทยของเรานะ
ต้องบอกช่วงบ่ายๆ อ๋อ
คือคือนักกีฬานักชกมวยของเรานะ
นักกีฬา
คุณแก้วนะ
ใช่แล้ว
บินกลับมาถึงเมืองไทยแล้วคุณผู้ชมด้วยกันี
ถูกต้องมีแม่ม แม่มะลินะมารับนะ
แม่มะลิแล้วก็น้องแก้วสายคุณไก่
ภรรยา อ๋อ
โอ้ยอบอุ่น อุ่นหนาฝาคั่งเลยพี่เพน
อบอุ่นมาก พี่แบบ โอ๊ยตายแล้วนึกว่ามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้กิ๊ดกักกิ๊ดกักกันใหญ่เลย
อุ้ย คุณตันนะมาต้อนรับแล้วนักกีฬาวันนี้นะเขาแห่ขบวนกันไปที่จากอนุสาวรีย์นะพี่เพนไปพารากอน
โอ้ย ใช่แล้วไปพารากอนอืม
ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆคุณผู้ชม
ใช่ แล้วแบบว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่าแก้วเป็นฮีโร่แล้วเป็นเป็นซุปตา ต้องบอกว่าเป็นซุปตาจริงๆ
เผลอๆนะพี่เพนอาจจะดังกันทั้งบ้านนะดูอย่างแม่นะ
โอ้ยเป็นซุปตา แม่มะลินี่ออกออกรายการค่อนข้างเยอะเลยนะ
เออ ทุกช่องนะคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานเย็นวันเมื่อเช้านี้ยังได้เห็นนะ
เกือบทุกช่อง โอ้ แต่จะบอกว่าแม่มะลิน่ารักนะ น่ารักมาก แบบว่าเนาะแล้วภาพตอนที่แบบว่าสวมกอดนะเจอลูกชายนี่ได้โอ้ยตายแล้ว
ถ้า สมก่อน โอ้ยแม่จัดเต็มเลยคุณพี่พี่เพนหอมแก้มหอมหน้าผากหอมโอ้
แม่ใช่ อืม จริง ๆ พี่ว่านะตอนนี้คือทางแก้วเนี่ยดูเป็นเหมือนซุปตาแล้วนะ
น่ารัก
เป็นขวัญใจของชาวไทยนะ
นี่นี่ครับคุณแดงยังอยู่นะพี่เพน
พี่ว่าถ้าคุณแดงอยู่เนี่ยคุณแดงนะช่องเจ็ดเนี่ยนะยังอยู่นะโอ๊ยคว้าตัวแก้วไปเล่นละครแล้วเนี่ย
เออ ละครอะไรล่ะพี่เพน
นายขนมต้มไง
โอ้รีเมคนะ
<laughs> อารีอาจจะรีเมคนะหมายถึงว่าถ้าคุณแดงยังอยู่นะ
เพราะ อันรักอันก่อนนี่เป็น
เพราะเวอร์ชันเก่าเป็นสมรักคำสิงเล่นกับน้ำฝนกุลณัทใช่แล้วแบบว่า
สมรักคำสิงคู่กับ น้ำฝนกุลณัฐเอออาจจะมีแววนะพี่เพ
โอ้แต่แต่คุณแดงไม่อยู่แล้วสิช่องเจ็ดเขาจะสนใจหรือเปล่า
น เอ้าอาจจะไปทำกับช่องสามไง
อ๋อก็ไม่แน่นะไม่แน่ แต่แก้วก็ดูหล่อนะ
นะก็ได้
หล่อใน ในสายตาคนไทยนะ
ก็ได้อยู่ไงนักมวยอะไรอย่างงี้พี่เพนนะ
เออ ดูซิสมรักคำสิงเขายังได้เป็นพระเอกเลยอะเออฮะ
ไม่ใช่แค่แก้วนะพี่เพน
จ้ะ
น้องแต้ว
โอ้น้องแต้วนี่ก็
น้องเล็ก
ไม่แน่นะ แบบว่าตอนนี้คือกำลังเป็นที่เป็นที่แบบว่าได้รับการตอบรับหรือว่าเป็นฮีโร่
เออ ถูกต้อง
ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้รับไม่ได้ได้เหรียญก็แบบตีโต้ไงพี่เพนนักกีฬากระโดดไกลนะสุดคนนี้แบบหน้าตาเหมือนบี้ไงพี่เพน
อืม อ๋อ หน่องไงหน่องแล้วหน่องปลื้มจิตหน่องปลื้มจิต
หล่อมาก อ่า อันนั้นก็ได้อยู่นะเออ
อ๋อนั่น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 ไม่ธรรมดานะ ก็ดูแบบว่าห้าวๆนะลูกสาวหล่ออะไรเงี้ย
หน่อง หน่องก็มีข่าวกับวงคนในวงการบันเทิงนะพี่เพนซานีอะไรอย่างนี้นะ
อ่าใช่ซานีซานีแต่เขาบอกเป็นเพื่อนกันแบบว่ารู้จักกันมานานปลื้มๆกันอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไร
นะแต่เรื่องนี้แล้วก็แบบไม่แน่หรอกพี่เพน
อืม เอาไม่แน่ไม่แน่เราก็ไม่รู้นะโอ้
เออ เออแต่พี่ปลื้มจิตก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ เออ
เอาไม่รู้ไม่รู้ว่าก็ดูแบบว่าดูอ่ะก็ดู มาดเขาอะนะดูเป็นเหมือนทอมอย่างงี้
เห็นคุณผู้ชมสงสัยว่าเราทำไมไม่คุยถึง
เออทำไมทำไม ทำไมถึงเรื่องเกี่ยวกับเนี้ย
ไม่คุยถึงเรื่องบันเทิงอะไรสักที
ไม่หรอกเพราะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้กำลังแบบว่า fever fever อ่าเรามาเข้าข่าวกันเลยไหมข่าวบันเทิงของเราเนี่ยเออ
กระแสแรงไงคุณผู้ชมเนาะอืม ข่าวแรกเป็นใครคือพี่เพน
โอ้ยข่าวนี้เลยอ่านต้องเล่าก่อนเลยข่าวพี่มาช่าวัฒนพานิชนี่
ล่าสุดไงพี่เพนไปกินข้าวด้วยกันกับพี่มาช่านะ
เออ จ้ะ อืมไฮโซนะอืม
ก็เขาแบบจัดกิจกรรมไงพาแบบผู้โชคดีที่โหลดแอปของแกรมมี่เนี่ย
จ้ะ อืม
เขาไม่ได้ไปแบบ โหลดแอป ฟรีได้ซีดารา
อืม อ๋อแสดงว่าไปโหลดแอปมาหรือเปล่าเลยได้ซี้กับดารา
เออ ได้ซีซุปตานะ ไม่ได้โหลดนะ แต่ว่าเออ เราก็แบบอย่าไปกินข้าวด้วยนะอ่ะก็เลยไปแบบ
<laughs> เออ อืม ได้คุย
เห็นแบบ ต่างเรื่องต่างๆนานาเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องข่าวของลูกชายสุดที่รักคือพี่เพน
อืมจ้ะ
คือกายนวพล
น้องกายอืม
ก็คือล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าแบบประมาณว่ากายเนี่ยไปกินแบบดื่มเหล้า
อืม
ในสถานที่บันเทิงแล้วแบบจนแบบเมาไม่รู้เรื่องเละเทะเลยอย่างนี้แบบ
เละเทะอะไรอย่างงี้อยู่ข้างถนนอะไรอย่างงี้ปะ
จนแบบลืมลืมจำบ้านทางกลับไม่ถูก
อืม
จนแบบต้องให้ตำรวจเนี่ย
ไปส่ง
พากลับบ้านพี่เพน
จ้ะ
ก็เลยแบบไปถามคุณแม่เลยว่าแบบ
อืม
รู้สึกได้ยินข่าวนี้มาบ้างหรือยัง
อืม
แล้วแบบเป็นรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
จ้ะ
พี่มาช่าเลยบอกว่าสำหรับข่าวนี้มันแบบมันนานแล้วนะ เออ ก็แบบน่าก็นึกว่าจะจบไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเออ
จ้ะ
ก็ยังมีคนไปถามอยู่ก็เลยบอกว่า
อืม
สำหรับกายกับมาช่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน คือแม่กับลูกเขาอยู่คนละบ้านกันพี่เพนก็คือแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลี้ยงแบบฝรั่งใช่
จ้ะ อืมก็เลี้ยงแบบฝรั่งไง อ่า
คือเขามองกายในในแง่ที่บอกว่ากายเนี่ยอายุก็ ยี่สิบสาม แล้วไง
อืมโตแล้วอะเนาะอืม
ก็คือแบบโตแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วด้วย แล้วอย่างแบบลูกฝรั่งเนี่ยบางทีปกติเนี่ยสิบห้า สิบหกเขาก็ปล่อยกันแล้ว
อืม
ส่วนกายเนี่ยเขาก็อยู่แบบเหมือนถ้าอยู่เหมือนอยู่ในเมืองไทย แต่ว่าก็แบบก็ยังเป็นโตแล้วอะก็แบบสามารถดูแลตัวเองได้สามารถแบบเขาน่าจะรู้เรื่องอะไรต่างๆ ในเมืองไทยแล้วก็แบบปล่อยไปแล้วส่วนเรื่องที่ยังห่วงก็คือแบบห่วงแบบคนรอบข้างหรือว่าสังคมรอบตัว
อื ม จ้ะ
เพราะว่าสมัยเนี้ยคนน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าสังคมเนี่ยอาจจะดูแบบเลวร้ายสำหรับเขาบ้างอะไรอย่างนี้พี่มาชาก็บอกอย่างนี้พี่เพน
อื ม เพราะด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายด้วยเนาะ
เป็นลูกคนเดียวด้วยนะอืม
จะ ใช่เราจะแบบว่ามีไปอ้าวเป็นธรรมดาแหละวัยรุ่นต้องไปดื่มกับเพื่อนบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นผู้ชายนะอืม ก็ต้องมีบ้างมีมุมนะพี่เพนแล้วก็แบบ
อืมใช่
ก็เลยถามไปถึงเรื่องแบบหัวใจของแม่ล่ะแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยพอล่าสุด
อืม จ้ะโสดมาพักแล้วเนาะ
เคยไปถามถึงเรื่องแบบมีข่าวฮือฮาที่แบบว่ามาช่ากิ๊กกับเอ่อเพทาย
อ่า
เออ ก็เลยแบบโดนหงะโดนหงายเงิบกลับมาไงพี่เพน
ว่า
ก็เลยแบบว่าเรื่องผู้ชายเนี่ยจบได้ไหม
ไม่อยากหรอกอ๋อไม่อยากตอบอืม
ไม่อยากพูด คือจบไหม
สไตล์พี่มาชาอืม
จบเรื่องเรื่องนี้ ส่วนแบบตอนนี้ก็แบบพี่มาช่าขอแบบทำงานเพลงทำงานในวงการแบบอัลบั้มใหม่
อยากให้เห็นผลงานมากกว่าอะไรอย่างงี้อ่า
ถูกต้องอยากให้เห็นอัลบั้มใหม่ที่กำลังแบบกำลังวางแผงอยู่เนี่ย
จ้ะ อืม
ทำให้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีก่อน
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง แล้วก็มี
อืม
ปีหน้าเนี่ยอาจจะมีงานละครพี่เพน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยถึงบทอะไรกันอยู่นะ
อืมก็ห่างหายไปพักหนึ่งเนอะจากช่องสาม
ถูกต้องก็เรื่องล่าสุดก็คือลิขิต
อืม ใช่แล้วใช่แล้วอืม
ลิขิตเสน่หานั่นเองนะ
ก็ต้องรอดูนะว่าแบบพี่มาชาจะเล่นละครเรื่องไหนแนวไหนนะ
อืม อาจจะเป็นช่องสามนะพี่เพนนะ
อืมก็ไม่แน่ไม่แน่อ่ะก็ต้องรอดูแต่ว่ายังไงเนี่ยพี่มาชาก็ยังเป็นนางเอกได้เหมือนเดิมยังสวยปิ๊งตลอดงี้
ไม่แน่นะ น่าจะบอกว่า หน้าเนี่ยอาหน้าอ่านยังแก่กว่าเลยพี่เพน
เอ้ยตาย
ยอมรับตรงๆเลยคือพี่มาชานี่
ใส่เด้งตลอดเนาะ
พี่มาชานี่คือรุ่นแม่เลยนะเป็นคุณแม่ของอ่านได้เลยอ่ะ
อืมใช่ สวยปิ๊งตลอดพี่ยังอิจฉาพี่มาชาเลยอ่ะดูแลร่างกายสุขภาพได้ดีมาก
พี่มาชาบอกว่าการดูแลร่างกายให้หน้าเด็กอย่างนี้เขาบอกว่า พี่มาชาเนี่ยกินผักทุกมื้อ
ไม่กินแป้งอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่กินแป้ง
ไม่กินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
คือพยายามที่จะรักษามังสวิรัติไงพี่เพนแล้วก็แบบ
อืมแต่พี่มาชาเป็นหมีนานแล้วนะพี่มาชีพี่มาชาเคยเล่า
ถูกต้อง พี่มาชาบอกว่ากินผักเนี่ยมาเป็นเป็นเวลายี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่เพนนะ
อื ม
คุณผู้ชมก็ต้องเอาไปแบบเป็นตัวอย่างนะ
ไม่มีไข ไม่มีไขมันนะถึงว่าที่แบบหุ่นเวลาถ่ายบ่งถ่ายแบบพี่มาชาที่แบบว่าสวย
ไม่มี ไปนั่งไปนั่งข้างนี่อายอายตัวเองมาก
ตลอดหุ่นดี อาย <laughs> ก็หุ่นเธออย่างนี้นะเอออ่าน
นะอย่ากระถังแกนะคุณผู้ชมนะอ่ะ
<laughs>
ข่าวต่อไปดีกว่าพี่เพน
มาที่ข่าวปูไปยา
โอ้
ล่าสุดนี่ป่วยมีอาการป่วยนะ
ยังไงคะ
เป็นไมกงไมเกรนนู่นนี่นั่นปวด
ปวดหัวเรื่องผู้ชายหรือเปล่า
บ้า
<laughs>
<laughs> เป็นไมเกรนแล้วเป็นโรคกระเพาะด้วยนะเออก็แบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นปูบอกว่าอาจจะทำงานหนักเพราะว่า
อืม ทำทำงานหนัก อืม
จากก่อนหน้านี้ก็คือเอ่อมุ่งเรื่องเรียนไงแต่เรียนจบแล้วไงก็มุ่งเรื่องเรียนแล้วก็มาพอแบบเรียนจบเนี่ยก็บินมาถ่ายละครหรือกลับมาทำงานืเลยก็อาจจะตกแบบว่ามันเหมือนแบบมีผลกระทบมาจากตอนนั้นไง
ต้อง อืม อ ม ถือว่าเป็น
เครียด
เป็นนางเอกที่พอบินกลับมาช่องเจ็ดต้องป้อนละครให้ตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม ก็นิดนึงนิดนึงอ่าเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็แบบคุณหมอก็ไม่ให้ไม่ทานไม่ให้ทานอาหารเผ็ดหรือรสจัดอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้พักผ่อนแต่พี่ว่าพักผ่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า
อ่ะ อืม อื ม เนาะนางงานเยอะ
ต้องทำงานตอนนี้ถ่ายละครอยู่กับซีศิวัตรไงก็ต้องถ่ายละครทำงานไปด้วยอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง คุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยงแกะ
อ่านักข่าวก็เลยถามว่าเนี่ยตายแล้วไม่สบายอย่างนี้เนี่ยโน้ตไปเยี่ยมหรือเปล่า
อ่ามีประเด็นนะจ๊ะ
อ่า อาปูก็เลยบอกว่าอ้าวตาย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 เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องไปเยี่ยมก็ได้มั้งงี้
อืม ตลอดเวลาพี่เพน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
คือไปถามคราวที่แล้วก็แบบไม่อยากพูดเรื่องนี้
อืมอืม
มาถามรอบนี้ก็แบบเป็นเพื่อนแต่ว่าที่เห็นในอินสตาแกรมของโน้ตนะพี่เพน
อืม มีภาพปูกับครอบครัวโน้ต
อืม ถูกต้องเอ่อภาพครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นไม่มีปูไงแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเงากระจกที่สะท้อนมาเป็นรูปปูจ้า
อืม อ่า อ่า ซึ่งปูก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เป็นเพื่อนกันรู้จักครอบครัวของโน้ตอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเป็นเพื่อนกันย้ำ
อืม นะ แต่เป็นเพื่อนกัน
ย้ำเห็นไหมเป็นเพื่อนกัน
คุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมคิดว่าแบบเพื่อนกันก็ไปถ่ายรูปก็เป็นเรื่องไม่แปลกเนาะพี่เพนเนาะไปถ่ายรูปให้ครอบครัวเขานะแต่มันจะสนิทเกินไปหรือเปล่า
อืม อืม อ่า อันนี้แหละคนก็เลยถามว่าอาตายแล้วมีภาพแบบนี้ออกมาคนก็เลยถามว่ากลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมากขึ้นหรือเปล่า
อืม ถูกต้อง
ทางปูบอกก็ไม่มีอะไรก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรมากกว่านั้นปูจะตอบเท่าที่ตอบได้คือตอนนี้ก็อยากแบบไม่อยากให้แบบถามถึงเรื่องนี้อยากให้มุ่งถามเรื่องงงเรื่องงานสนใจเรื่องงานมากกว่าเห็นไหมล่ะ
<laughs> อืม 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 อาจจะเป็นแบบเพราะอย่างนี้เพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าพี่เพน ทางด้านครอบครัวพี่โน้ตเนี่ยเขาไม่ไม่ค่อยอยากจะให้แบบ
ไม่อยากให้เป็นข่าวเอาไม่แน่พี่ก็ไม่รู้ไงว่ายังไงก็ต้องแบบรอดู
ไม่อยากให้เป็นข่าว เออ เพราะว่าดูอย่างสะใภ้
อ่าไม่ไม่ไม่สะใภ้เล็กเขาก็แบบว่านี่นะเขาก็แบบไม่ไอ้นี่นะ
สะใภ้เล็กนะ เออ ไม่ค่อยออกตัวแรงว่าเออนะเพราะว่าก็ให้รู้ๆกันไปเองนะคุณเรยาเดอะมิวสิคลของเรานี่เอง
ไม่ค่อยเอา อ่า ถูกต้องอ่านักข่าวก็เลยถามเรื่องนี้อีก
<laughs> อ่ะ
ว่าเมื่อไหร่จะรับปริญญาถูกไหมเพราะว่าจบแล้วก็บอกว่าคือตอนนี้ก็ก็ยังต้องทำงานไปก่อนแต่ที่นู่นเนี่ยคือรับปริญญาเนี่ยรับเมื่อไหร่ก็ได้คือก็เลือกรับได้อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเอ่อรับรับแล้วเนี่ยจะมีเอารูปมาอวดละกันตอนนี้คือืยังไม่ได้ไปรับอะไรอย่างนี้
อ่า อืม อ๋อ อ ม นะ
อืมก็
ก็แสดงความยินดีด้วย
ที่อังกฤษนะที่อังกฤษก็แสดงความยินดีด้วยนะก็คงได้ถ้าไปรับแล้วก็คงแบบได้เห็นภาพที่ปูถ่ายรูปรับปริญญามาให้เห็นเนาะ
นะ ถูก ต้อง
อืมใช่อ่ะ
อืม อ่ะมาข้าม
อีกข่าวหนึ่ง
ข้ามมาวิกสามเดิมพี่เพน
จ้ะ
ล่าสุดเนี่ย มิ้นท์ชลิดา
อืม
คือไปบวงสรวงละครเรื่องคุณชายรณพี
จ้ะ
หนึ่งในห้าซีรีส์ของเรื่องจุฑาสุภาพบุรุษจุฑาเทพคือนางเอกของเรื่องนั่นเอง
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ จ้ะ
ก็คือแบบเรื่องนี้เป็นพี่นกฉัตรชัยเป็นคนกำกับการแสดงนะพี่เพน
อืมการันตีได้นะ
การันตีได้แล้วก็มีข่าวประมาณว่า
อืม
มิ้นท์เนี่ยเป็นลูกรักของพี่นกอีกคนหนึ่งนะพี่เพนเขาเลยบอกว่ามิ้นก็เลยบอกว่านับถือพี่นกเนี่ยเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งนะพี่เพน
อืมจ้ะ อืม
คือแบบ
เพราะละครหลายเรื่องเล่นกับพี่นกนะอืม
มี ถูกต้อง ตั้งแต่แบบตั้งแต่เรื่องเหนือเมฆ
ใช่แล้วอืม
ภาคแรกนะ อ่ะก็เป็นมิ้นมิ้นก็เหมือนเป็นแบบนางเอกคู่บุญพี่นกแล้วแบบ
อ่า
มิ้นเขาก็เลยนับถือพี่นกเนี่ยเป็นเหมือนพ่อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็แบบว่าคนจะติดภาพมิ้นเนี่ยไปเล่นละครคู่กับหมากมากกว่ามิ้นก็เลยบอกว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าแบบ
อืม
คือนักแสดงสามารถร่วมงานกับใครก็ได้พี่เพน
ใช่แล้ว
คือไม่ต้องจำเป็นว่าต้องเป็นคนนี้อ่าเหมือนยาย่ายาย่าก็แบบสามารถจะเลือกเลือกร่วมงานได้ไม่ใช่เฉพาะณเดชน์เท่านั้น
อ่ะก็คือเป็นนักแสดงของช่องสามไงก็เล่นได้หมดทุกค่าย
ถูกต้อง และมีอีกประเด็นหนึ่งพี่เพน
จ้ะ
คือล่าสุดเนี่ยเป็นวันเกิดของมิ้นแล้วภูผาเนี่ยเขาก็มาแสดงความยินดีด้วยในงานก็เลยไปถามว่าเออสรุปแล้วเนี่ย
อืม อื ม ยังไงยังไง
ยังไงยังเด็กทั้งคู่เลยจะเป็นสะใภ้เล็กของโบนันซ่าหรือเปล่าตามรอยพี่แอฟอะไรอย่างนี้
อืม อ่า อ่าจ้ะ
มินก็ตอบ step เดิมพี่เพนเหมือนแบบ
เป็นเพื่อนกันงี้ป่ะ
เป็นเพื่อนกันตลอดเวลามันคือไม่มีอะไรมากเพราะว่าตอนนี้มินก็ยังแบบเด็กอยู่พี่เพน
อ่า ยังเด็ก baby baby อย่างเงี้ย
ทั้งคู่เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่คือยังไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วแบบท่าทีที่ภูผาจะมาเข้ามาแบบเชิงชู้สาวก็ยังไม่มีมินก็เลยยังให้คำตอบได้ว่า
อืม อืม อืม
ก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่า
อืม
ขั้นอื่นนะพี่เพนนะอืม
อืมเพราะพี่เคยถามภูผา
อืม
ภูผาก็ตอบแบบนี้แหละเหมือนกันเลยตอบประมาณว่าแบบอืมก็ยังเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไร
บางทีอาจจะเตรียมกันมาก็ได้พี่เพนแล้ว
นัดแนะกันมาอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออเราก็ไม่รู้นะอ่ะต้องติดตามต่อไปเพราะว่ามินเนี่ยเขาก็แบบสวยได้โล่นะพี่เพนนะ
<laughs> เออ สวยนะน่ารักคือพี่
น่าจะ น่าจะเดินเดินรอยตามแอป
ก็ไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่ไงพี่ว่ายัง
เออ
ยังมีโอกาสอีกเยอะใช่ไหมอ่ะไม่แน่หรอ่กแบบว่าก็อาจจะแบบว่าก็ต้องรอดูกันไปว่าจะ
ใช นะ
ลงเอยกับใครเออ
ถูกต้องอ่ะไปอีกคนหนึ่งพี่เพน
อุ้ยวิ่งสามเหมือนอีกแล้วว่าอืม
อีกแล้วคือนางเอกเบอร์นี้เลยนะ
ซุปตา
เป็นลูกรักของช่องสาม
อ่ายายาย่าจะพูดถึงน้องยาย่านั่นเอง
เลยก็ได้นะ อ่าล่าสุดคือมีข่าวของนายประวิตรไงพี่เพนที่
ใช่แล้วคือน้องก็ตกใจนะแบบว่าไม่ทราบข่าวก็คือทราบข่าวเนี่ยพร้อมกับนักข่าวนี่แหละ
อืม ถูกต้อง
ว่าแบบเออคุณนายประวิตรของเขาเนี่ยได้ลาออกแล้วเขาก็บอกว่าแล้วนักข่าวก็เลยถามไงว่าแบบตายแล้วอย่างนี้คุณประวิตรลาออกเนี่ยจะหลุดพ้นตำแหน่งลูกรักของคุณประวิตรไปแล้ว
ลาออก อืม ถูกต้องเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมี ยาย่าเนี่ยเหมือนแบบเป็นลูกรักของนายประวิตรเพราะว่านายประวิตรเนี่ยเป็นคนที่จำชื่อ
ลูกรักเพราะว่า ใช่
ยาย่าได้คนเดียวในช่องนะ
เด็กในช่องใช่แล้วคนอื่นจำไม่ค่อยได้นะรุ่นรุ่นแบบใหม่ๆเรียกผิดเรียกผิด
เออ คนอื่นนี่เรียกผิดตลอดคิมเบอร์รี่เรียกเป็นแบบ
อ๋อ แต่จำอ๋อยาย่ายาย่าอย่างงี้คุณประวิตรจำได้อะยาย่าก็บอกไม่ซีเรียสอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นใช่ไหมว่าแบบโอ้ตายแล้วแบบอย่าอย่าพูดถึงประเด็นนี้เลยอย่างงี้อืม
เออ ถูกต้อง อืม ถูกต้องเพราะเป็นเด็กไงพี่เพน
เป็นเด็กเป็นเด็กอืม
ในฐานะที่ยาย่าก็เป็นแบบนักแสดงใหม่ก็ต้องแบบยาย่าบอกว่าถึงแม้ในช่องเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยต้องทำหน้าที่การเป็นนักแสดงให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของการเล่นละครเนี่ยให้ดีที่สุดเท่านั้นเองคือไม่อยากจะให้แบบไป
อืม นักแสดง อืม อืม
ไปติดภาพหรือว่าไปแบบ ไม่ได้เป็นคนที่พิเศษเหนือคนอื่นในช่องเท่านั้น
อืม อ่ะ
อืม
จริงๆแล้วละครยาย่ากับณเดชน์เนี่ยเพิ่งจบไปนะนักข่าวก็เลยถามอีกว่า
มีคนเรียกร้องไงพี่เพนอืม
มีคนเรียกร้องแฟนคลับเรียกร้องว่าจะมีละครคู่กันอีกไหมอ่าเพิ่งจบไปมันหมาดธรณีนี่นี่ใครครองแต่ก็แฟนๆยังเรียกร้องตลอดว่าแบบจะมีอีกไหม
เออ ใช่ อืม อ่ะ
นี้ยาย่าก็บอกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ยา ถูกต้อง
ว่าจะมีหรือไม่มี
แต่คิดว่านะพี่เพนไม่เกินปีหน้ามาแน่นอน
พี่ว่าต้องพี่ว่าต้องพักนิดนึงนะในความรู้สึกพี่นะมันมันถี่เกินไปไหมแต่แฟนคลับเขาอาจจะบอกว่าเออไม่ถี่หรอกเขาชอบเขาปลาบปลื้มอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ เออ แต่ก็ช่วงที่พักๆนั้นก็ต้องรอดูดาวเรืองก่อน
ก็ต้อง อ่ะแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปไงอ่ะ
อ่าให้พ้นดาวเรืองก่อนนะ
เออ ยาย่ากับดาวเรือง
ดาวเรืองมายาตะวันอ่าให้ครบเซตพัน
อืม ณเดชน์เขาก็มีกับคิมเบอรี่อะไรไปอย่างงี้
แรงปรารถนา
อ๋อก็ว่าไปก็แยกย้ายกันไปทำงานจะเปลี่ยนเปลี่ยนคู่สลับคู่กันนิดนึง
เออ พักพักแบบเวลาจิ้นกันบ้างนะคุณผู้ชมนะอ่ะสำหรับเวลาช่วงนี้ของเราก็หมดไปแล้วนะพี่เพนนะเมาข่าวกันยาวเหยียดมากๆเลยนะ
อ่า อ่านิดนึงคู่จิ้นอ่า จ้ะอืม ได้ จ้ะ
ช่วงหน้ามีคลิปหวานๆดีๆซึ้งๆเหมาะกับหน้าฝนอย่างนี้มาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นคลิปอะไรนะไปดูกันช่วงหน้าดีกว่านะครับ
สักครู่ค่ะ กลับมาสู่เบรกที่สองของรายการนะอ่านเหมือนมีเบรกเยอะมีหลายช่วงหลายตอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่า
อ่า <laughs> รายการเราฮอตพี่เพน ไม่ได้เลยนะ
จะบอกว่าเป็นคลิปอะไรที่บอกว่าหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนเนี่ย
อ่ะ หน้าฝนอย่างนี้พี่เพน
หน้าหนาวหรือเปล่าต้องแบบว่าเป็นอย่างนี้
หน้าฝนไงเวลาแบบอยู่ด้วยกันสองคนแล้วแบบอาจจะมีแบบมุมซึ้งๆหวานๆเนี่ยพี่เพ
อ๋อเหรอ โอ้หวานหวานอ่ะว่าไป
น ไม่เคยดูละครไทยใช่ไหมเนี่ย
ดูดูทำไมจะไม่ดูอ๋อมันเอ็ม
ฝนตกในกระท่อม
วี หรือเปล่า
<laughs> อ่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมมีความหวานความซึ้งของคู่รัก
จ้ะ อืม
ที่เราแบบเรียกว่าแบบเขาคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ
คู่รักร่วมค่ายอ๋อ
อ่าสำหรับเบลแบงเบลเกอรี่เบอรี่และแบงแบ็กวันนี้ล่ะโอ้ยตายแล้วสลับกัน
แบงค์อ่าเบล อ่ะสลับสลับคู่อ่ะ
<laughs> อ่ะจะหวานซึ้งแค่ไหนคุณผู้ชมต้องไปติดตามชมกันในคลิปดีกว่าครับ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ครับผม
มีผลงานมีอะไรมั่งคะช่วงนี้ทั้งคู่เลย
เบลก่อนกันครับ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อว่า Featuring ค่ะ แล้วก็เอ่อมีรายการค่ะ Beauty Rebel ที่ on air อยู่ทางช่องแปดนะคะ เป็นรายการเกี่ยวกับความสวยความงามเทคนิคต่างๆ อยากให้ลองติดตามกันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อืม
ครับผมของผมนะครับตอนนี้ก็มีอัลบั้มเต็มนะครับของ Black Vanilla นะครับสำหรับอัลบั้มที่ห้านะครับ Breakout แล้วนะครับก็เรียกว่าวางแผงไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับใครที่ชอบผลงานของ Black Vanilla ก็ติดตามกันได้ครับ
อืมความรักทั้งคู่ตอนนี้เป็นยังไงมั่งคะหวานชื่นแค่ไหน
ก็ <laughs>
ตอนนี้เราทั้งสองคนก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่เหมือนกับ ผ่านช่วงเขาเรียกอะไรผมว่าผ่านช่วงหวานๆมาแล้วแต่ว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปครับไม่ไม่ไม่หวานจนเลี่ยน
ไม่หวานจนเลี่ยนแล้วของเบลล่ะคะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเหมือนแบบเอ่อการปรับตัวอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่แบบว่าเจอ เจอเหตุการณ์อะไรมาเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงปรับตัว
อืม ถึงกันนิ่งกันไป
<laughs> เพราะมันเบลอๆอยู่พี่
กำลังเบลอๆอยู่
ใช่
ปกติเนี่ยมีวิธีการแบบว่าเพิ่มความรักให้แก่กันได้ยังไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับของผมนะครับผมก็จะใช้วิธีการเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแบบในช่วงวันสำคัญหรือในช่วงในเทศกาลอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ ทำให้เขาได้ได้แบบได้เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะเขาคงแบบเป็นผู้หญิงอะก็คงเป็นเพศที่ต้องการอะไรแบบอย่างเงี้ยกุ๊กกิ๊กๆนะครับ
อืม
ก็คงเป็นเรื่องเอ่อว่ามันเป็นกิจกรรมที่ออกไปทำข้างนอกอะค่ะแบบดูหนังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาว่างก็ไม่ค่อยตรงกันถ้าสมมติว่า เวลาว่างตรงกันเราก็จะไป หาความสุขจากแบบว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหาได้ง่ายๆ
อืมทำยังไงคะแบบว่าถ้าหากว่าไม่ค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแบบโทรหากันอะไรมั่งไหม
ครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับพวกเอ่อมือถือเอยหรือว่ากลับถึงบ้านเราอาจจะใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ video cam ในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ช่วยได้ในเรื่องของการได้เห็นหน้ากันเพราะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีมันก็ไปไวแล้วมันก็เหมือนกับเราเอามันมาใช้ในทางที่ถูกที่ควรครับ
อืมเรียกว่าความรักช่วงนี้นี่ยัง happy กันอยู่
มันก็มีแบบทะเลาะกันบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของ
อืม
คนที่แบบมาคุยกันถ้าสมมติว่าไม่มีทะเลาะกันเลยมันก็จะไม่ได้มีการเรียนรู้ข้อเสียกันเลยเพราะฉะนั้นก็เป็น เรื่อยๆเรียบๆหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่หวือหวา
อืมมีพูดคุยเรื่องอนาคตกันบ้างหรือยังคะสองคนนี้คบกันนานคบกันนานแค่ไหนแล้วเอ่ย
ตอนนี้ก็สองปีกว่าครับ
สอง
อื
ประมาณสองปีครึ่ง ครับก็แต่ว่าเรื่องอนาคตเนี่ยผมว่าผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็ไม่ไม่เร่งรัดแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเร่งรัดนิดนึงแต่ว่า เราก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติครับผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะให้ถึงเวลาที่ทั้งคู่พร้อมจริงๆ
ไม่ไม่ได้เร่งรัดไม่ได้บอกว่าเร่งรัดแต่คือคือเวลาเราแบบ เราก็มีกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพื่อนมันก็จะมี plan แต่งงานคนนี้มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ถามว่าคิดไหมก็มีคิดบ้างแหละแต่ด้วยด้วยความเป็นเบลเบลรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสุดท้ายคือเราก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วก็ตัวเราเท่านั้นคือ
แต่งงาน
เอ่อเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่เป็นแบบเหมือนกระแสที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวเฉยๆ
อืมแล้วโดยตัวแบงค์เองเนี่ยมีกำหนดไหมว่า limit เราต้องแบบกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็คงไม่มี limit ครับเพราะว่าเราเป็นผู้ชายผมว่าสามห้าอายุสามห้าแต่งก็ยังได้แต่ว่าแบบผมก็เป็นห่วงทางเบลมากกว่าเพราะว่าก็
อืม
ผู้หญิงก็จะเป็นเรื่อง worry เรื่องสามสิบใช่ไหมก็
อืม
อยากแต่งก่อนสามสิบอะไรเงี้ยตอนนี้เบลก็เหลืออายุอายุก่อน
ไม่ใช่ สามสิบสามสิบเนี่ยมันหมายความว่าเวลาเราจะมีลูกอะไรเงี้ยมันถ้าหลังสามสิบอะมันจะมีแล้วค่อนข้างลำบากอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกได้ก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าโอเคถ้าอยากจะมีเนี่ยควรที่จะมีก่อนสามสิบแต่ว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันก็ไปไกลแล้วแต่ว่าด้วยความที่ละความสมบูรณ์ของร่างกายเนี่ยไม่เกินสามสิบเนี่ยจะดีที่สุด
อืมก็คือแบบว่าของเบลก็ไม่อยากให้เกินสามสิบ
แต่คือเบลกลางค่ะเบลเฉยๆค่ะก็พร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วถ้าสมมติว่าเราดูแลตัวเองสม่ำเสมออย่างเงี้ยเบลว่ามันก็น่าจะ
อืม
ไม่ไม่ยากจนเกินไป
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพูดเองขัดแย้งตัวเอง
ไม่ใช่ก็ถูกปะล่ะก็หมายถึงว่าคนทั่วไปไง
อ่าฮะโอเค
อุ้ย
นะ
หวานตลอดหวานตลอดคู่นี้ก็รักกันมานานแล้วนะสักพักแล้วนะ
ในคลิป เป็นเป็นการที่แบบคบกันด้วยแบบเหตุผลนะพี่เพนคือเขาสองคนนี้มีความแบบหวานที่ลงตัว
อืม อืม
คือแบงค์เขาก็เป็นคนที่ดูแล
อืมดูแล take care อืม
ดูแลเบลมาตลอดถูกต้องแล้วเขาก็ดูแบบเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะพี่เพน
อบอุ่นอบอุ่น
คือสเปคอันก็เป็นอย่างนี้นะ
หรออยากได้ไหมล่ะไปขอเบลไหม
เออ ไม่ได้ไม่ได้สิพี่เพนแต่ไปหาที่อื่นดีกว่าไหม
เอาเหรอ
เออไม่อยากไม่อยากมีเรื่องนะ
ไม่ ไม่อยากไม่อยากแย่งเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นแบบมีคลิปเสียงด่ากันอะไรหรือเปล่า
เออ ว้ายตายแล้วอันแรกอ่ะเออ
<laughs> ไม่อยากพลาดพิงนะคุณผู้ชมแต่ว่าพรุ่งนี้นะขอให้ติดตามข่าวนะ
อันแรง อ่า
ติดตามข่าวของเราให้ดีๆนะคุณผู้ชม
ใช่เมื่อวานพี่ก็พูดแบบกับพี่แป๋วไปแล้วว่าวันวันพรุ่งนี้เนี่ยพี่เป๊กจะออกมาพูดเรื่องราวต่างๆในวันพรุ่งนี้อืม
อืม แล้วพรุ่งนี้ สองสามีภรรยานะออกงานชนกันนะแต่คนละงานนะคุณผู้ชมพี่ธัญญานี่อยู่ในเดอะไนน์พระรามเก้าแต่พี่เป๊กเนี่ยอยู่อีกอยู่ทองหล่อนะจ๊ะ
อ๋อคนละงาน คนละงาน จ้ะ อื แต่เห็นว่ากันว่างานที่ธัญญาเนี่ยได้ไปร่วมงานจริง ๆ แล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วพี่ไม่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นข่าวลือหรืออะไร
จ้ะ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วงานเนี้ยเป็นงานที่พิงกี้ออกงาน
อ๋อ
เป็นงาน จริง ๆ เดิมเนี่ยเป็นงานของพิงเป็นมีชื่อพิงกี้
แต่เขาบอกว่าพิงกี้เนี่ยได้ยกเลิกงานทั้งหมดที่ได้รับไว้นะพี่เพน
อ๋อก็ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจอืมก็นี่แหละก็เลยเป็นธัญญามาแทน
มีข่าวออกมาว่าอย่างนี้
พี่ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นข่าวลือเราก็ต้องไปสืบเสาะกันมา
แต่เขาก็บอกว่า แต่ชอบตรงนี้ที่บอกว่านักข่าวเขียนใหม่ว่าเปลี่ยนมีการเปลี่ยนตัว
อ่า
เป็นธัญญาแล้ววงเล็บว่าแรง
เอาไหมนิดนึงนิดนึงเราก็ไม่รู้ว่าไอ้จริง ๆ เรายังไงนะเราก็ต้องแบบพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคำตอบ
อ่าวกกลับมาที่
พรุ่งนี้มีคำตอบ
วกกลับมาที่เรื่องเดิมเลยพี่เพน
อ่ะจะบอกว่าคู่นี้เบลกับแบงค์เนี่ยล่าสุดเขาเพิ่งไปหวานกันที่มาลดีฟนะอ๋อเขาก็ดูน่ารักนะพอเขาโพสต์รูปกันในอินสตาแกรมจริง
เออ มาลดีฟอืม
ๆ ก็พักมาพักใหญ่แล้วแหละแต่ว่า
ถูกต้อง
เราก็เห็นแล้วก็อิจฉานะ เพราะมันหวานหวานเป็นคู่หวาน
บางทีก็อยากมีใช่ไหมพี่เพนเราอยากไปเที่ยวทะเลกับผู้ชาย
อ๋อ
someone คนหนึ่งบ้างเออ
เออก็ต้องนิดนึงนะ
ณจุดนี้นะพี่เพนต้องประกาศออกไปให้โลกรู้เลยว่าตอนนี้
ว้ายเหรอจะดีเหรออย่าเลยพี่แป๋วขายพี่ตลอด
<laughs> น้องอันทำหน้าที่เป็นน้องที่ดีไงพี่เพนต้องขายพี่เพนอีกแล้ว
<laughs> อันจะ อัน อันก็ขายพี่ตลอดเออ อย่าเลย
แล้วช่วงนี้คุณผู้ชมหน้าฝนนะพี่เพนต้องการคนดูแลมาก
อย่าเลย อย่าเลย อย่าชมพี่เลย เอาคู่นี้ดีกว่าเขาน่ารักกันนะ
<laughs>
มาเรื่องเขาดีกว่าไหมเอ
อ่าดีดีค่ะ
อแต่ก็เขาก็ยังเป็นคู่รัก แต่ว่าก็ถามหลายครั้งแล้วนะว่าคู่นี้เขาจะแต่งอ๋อจะเมื่อไหร่จะแต่งงานเขาก็บอกว่ายังยังยังตอนนี้ขอทำงานกันก่อนนะขอทำงาน
เมื่อไหร่จะแต่งอืม แหมพี่เบพี่เบลกับพี่แบงค์เขาก็แบบ
ยังเด็กไง
อายุยังอยู่อายุน้อยอยู่ไงอืมถ้าแต่งไปแล้วแบบ
ยังอายุน้อยอืมก็ต้องรอ
เออมันจะเร็วไปแต่แต่งเร็วๆก็ดีนะคุณผู้ชม
เนาะ เร็วไปเร็วไป อยากไปถึงไปงานแต่งเขา
อยากไปงานแต่งด้วยแล้วก็แบบที่ดีอย่างหนึ่งคือมีลูกทันชัยพี่เพน
อ๋อเหรอโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกสักสามสิบก็พอแล้วเนาะก็แต่งอะ
เออ นะอ่ะ ต้องรอดูคู่นี้กันต่อไปคุณผู้ชมแต่ว่าสำหรับเวลา
จ้ะ วันนี้
ของเราช่วงนี้นะ
เวลาหมดแล้วอ่าน
ถูกต้องอย่าลืมนะคุณผู้ชมรายการเราเนี่ย
อืม
คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งทางแมงโก้ทีวีนะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้อันกับพี่เพนต้องลาไปก่อนครับ
ใช่แล้ว จ้ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ